สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ 14 พฤษภาคม กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมศิลสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ ผลกระทบจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้วันนี้หลายพื้นที่มีอากาศเย็นลง วันพุธมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออ่อนลงเล็กน้อย คาดว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้น ส่วนวันพฤหัสบดีอุณหภูมิอาจลดลง 1-2 องศา ภาคเหนืออุณหภูมิจะต่ำกว่า 20 องศา
วันนี้ประชาชนที่ออกจากบ้านต่างหยิบเสื้อคลุมบางๆมาสวมใส่เพื่อป้องกันความหนาวเย็น แต่วันพุธลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะค่อยๆอ่อนกำลังลง ทุกพื้นที่จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น จากนั้นวันพฤหัสบดีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะทวีกำลังแรงขึ้นเล็กน้อย คาดว่าอุณหภูมิจะเหมือนกับวันนี้ คืออากาศในช่วงเช้ากับกลางคืนค่อนข้างเย็น กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเผยว่าวันพฤหัสบดีนี้อุณหภูมิสูงสุดในทุกพื้นที่ล้วนลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดอาจไม่ถึง 20 องศาเซลเซียส จากนั้นวันศุกร์ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะอ่อนกำลัง อุณหภูมิกลับมาเพิ่มสูงขึ้น ส่วนวันที่ 20 พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีไต้หวัน คาดว่าจะมีเมฆมากมีปริมาณไอน้ำเพิ่มขึ้น และทุกพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนตกได้
我们预估在北部，就台北市这地方，云会增多了，有大约目前的预估大约30%到40%的短暂降雨的几率。
พิธีสาบานตน 20 พฤษภาคมนี้ ภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนตก 30% ขึ้นไป ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการจัดเตรียมสถานที่ ยืนยันว่าพิธีการจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ในวันจันทร์หน้าต่อเนื่องไปอีก 10 วัน บริเวณฝั่งตะวันออกทะเลฟิลิปปินส์มีการก่อตัวของมรสุมเขตร้อน แม้อาจไม่กระทบกับไต้หวัน แต่ยังคงต้องเฝ้าสังเกตการณ์ต่อไป
คุณผู้ชมคะเมื่อเดือนที่แล้วขณะที่ตำรวจไทจงจับรถที่จอดในที่ห้ามจอด พบว่าในรถมีแรงงานชาวเวียดนาม 8 คน เป็นแรงงานหลบหนี 4 คน และหนึ่งในจำนวนนี้มีชื่อตามหมายจับ ตำรวจจึงส่งตัวแรงงานหลบหนีทั้ง 4 คนไปสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินคดีตามกฎหมายขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังลาดตระเวนในนครไทจง
还有一车哦，防护摇下来，
ตำรวจพบรถคันหนึ่งจอดในที่ห้ามจอด
来，车门锁起来，车门每个都锁起来啊，
ในรถมีแรงงานชาวเวียดนามเบียดกันอยู่
这个对完证件才可以离开，
8 คน ขณะนั้นมีคนหนึ่งอยากจะหนีลงรถแต่ถูกสกัดจับไว้ทัน
门不会带，来，不要下车，门要关起来，门关起来，
เนื่องจากบางคนไม่สามารถแสดงเอกสารประจำตัวได้
车门锁起来，
เมื่อสอบถามเพิ่มเติมจึงพบว่าเป็นแรงงานหลบหนี
一个一个来，
4 คน
你不要。
一车8人皆为越南籍移工。经员警盘查后，发现其中4名乘客为失联移工。
จากการสอบสวนพบว่าพวกเขาทั้งหมดทำงานรับจ้างทั่วไปในระหว่างที่หลบหนีหนึ่งในนั้นมีชื่อในหมายจับของสำนักงานอัยการเขต
好，这两个先弄给我们，我都要上回去。
จึงถูกนำตัวส่งไปยังสำนักงานอัยการเขตไทจงและหน่วยเฉพาะกิจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อดำเนินคดีต่อไปล่าสุดล้างแผงลอยที่เกาสงเจอธนบัตรปลอม
放不到功能。
100 และ 500 เหรียญไต้หวัน เจ้าของร้านเผยว่าคุณภาพกระดาษของธนบัตรปลอมนั้นมีความหยาบและแถบป้องกันการปลอมแปลงก็ใช้มือเขียน คนร้ายอาศัยช่วงที่ร้านค้ามีคนพลุกพล่าน ตำรวจกำลังตามจับกุม
หยิบธนบัตรมูลค่า100เหรียญไต้หวันขึ้นส่องกับแสงไฟ ใบด้านขวาปรากฏภาพดอกเหมยและตัวเลข100ส่วนใบด้านซ้ายมองไม่เห็นเลยถัดมาดูที่แถบป้องกันการปลอมแปลงชัดเจนกว่าว่าใช้ปากกาเขียนธนบัตรใบนี้ใช้วัสดุและการผลิตที่ถือเป็นงานหยาบมากคาดผู้ต้องสงสัยน่าจะอาศัยช่วงร้านค้ากำลังยุ่งใช้ธนบัตรดังกล่าวจนกระทั่งร้านปิดจึงพบว่าเป็นธนบัตรปลอม
1000块、500块的假钞，因为面额太大，所以大家都比较警惕性比较高。啊，你现在普遍店家一收到100块的都不会特别看啊。
เมื่อเร็วๆนี้หลายพื้นที่ในนครเกาสงเจอแบงค์ร้อยปลอม ร้านขายเครื่องดื่มมือเขย่าแผงลอยในตลาดกลางคืนและตลาดสดได้รับความเสียหาย ร้านค้าสันนิษฐานว่าผู้ต้องสงสัยมุ่งเป้าไปที่แบงค์ร้อยซึ่งมูลค่าไม่มาก คนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยสนใจระมัดระวังเป็นพิเศษ
数字的这三个地方，它是稍微有凸起的，好，跟的钞票是有一点点的高度，你用手可以触摸得出来。
ถ้าเป็นธนบัตรจริงเมื่อส่องกับไฟจะเห็นลวดลายและตัวเลขปรากฏบริเวณช่องว่างด้านซ้าย ตัวเลขอาราบิกบนธนบัตรจะเปลี่ยนสีได้เมื่อมองจากมุมที่แตกต่างกัน ส่วนการสัมผัสธนบัตรปลอมจะเรียบกว่า ธนบัตรจริงสีจะค่อนข้างนวล ตัวเลขในแต่ละด้านเมื่อสัมผัสแล้วจะรู้สึกว่านูนขึ้นมา ซึ่งวิธีการเหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้ และยังสามารถอ้างอิงจากเว็บไซต์ของธนาคารกลางที่แนะนำการตรวจสอบอย่างละเอียดไว้ด้วย
เมื่อไม่นานมานี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจเยือนยุโรปสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติไต้หวันชี้ว่าเจตนารมณ์ของจีนคือการแทรกแซงสหภาพยุโรปสสหลายฝ่ายกังวลว่าอาจจะกระทบต่อพันธมิตรไต้หวันด้วย
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเดินทางเยือนบูดาเปสต์เมืองหลวงของฮังการีพบมีคนห่มธงชาติไต้หวันประท้วงอยู่บนท้องถนน เขาคือคุณมาติน สสฮังการีจากพรรคฝ่ายค้านที่แสดงความกังวลว่ารัฐบาลฮังการีกำลังสนับสนุนจีนโดยไม่ได้ตั้งใจและอยากให้หันมาสนับสนุนไต้หวันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในบรรดากลุ่มคนที่มาประท้วงมีคนเปิดเพลงชาติไต้หวันและสวมชุดหมีภูประท้วงอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกลุ่มที่ถือธงชาติจีนสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติไต้หวันเตือนว่าการเดินทางไปยุโรปของสีจิ้นผิงครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มสนับสนุนจีนและหวังสร้างความแตกแยกให้แก่ความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปกับสหรัฐอีกทั้งอนาคตยังอาจเพิ่มการแทรกแซงกิจกรรมของยุโรปที่มีต่อกลุ่มพันธมิตรไต้หวันด้วย
习近平则盼修补与欧关系，游说法国等欧洲国家应坚持战略自主，能重视在陆经贸利益，以及美国大选增加美欧关系变数。
กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันคาดว่าสีจิ้นผิงจะเดินทางเยือนยุโรปต่อไปและเชิญผู้นำยุโรปเยือนจีนด้วยซึ่งนั่นทำให้สสกังวลว่าความสัมพันธ์ไต้หวันยุโรปจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
我们会持续的全世界的理念相近的国家，以台湾的优势跟他们加强关系。
กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันย้ำว่าไต้หวันได้สร้างความร่วมมือกับหลายประเทศในทวีปยุโรปและในอนาคตจะยังคงกระชับความร่วมมือกับยุโรปต่อไป
เกิดเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญในประเทศไทย หลังชายชาวเกาหลีใต้หายตัวไปในกรุงเทพเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ต่อมาเย็นวันที่ 11 พบเป็นศพที่พัทยา ถูกเพื่อนร่วมชาติสังหารโหด ศพถูกยัดในถังพลาสติก แล้วโบกปูนทับ ผู้ตายต้องสงสัยพัวพันคดียาเสพติด ตำรวจส่งนักประดาน้ำค้นหาถังพลาสติกสีดำในอ่างเก็บน้ำ คดีนี้ผู้เสียชีวิตเป็นชายชาวเกาหลีใต้อายุ 30 ปี มีรายงานว่าหายตัวไปในกรุงเทพตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม ต่อมาวันที่ 11 พบศพถูกยัดถังโบกปูนเอาไว้ ทิ้งในอ่างเก็บน้ำจังหวัดชลบุรี ตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนร่วมชาติชาวเกาหลีใต้ตามรายงานของสื่อเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม แม่ของผู้เสียชีวิตได้รับโทรศัพท์ปริศนา อ้างว่าลูกชายทำยาเสพติดของพวกตนสูญหาย จึงเรียกเงินค่าไถ่กว่า 3 ล้านบาท ไม่เช่นนั้นจะฆ่าลูกชายเธอ ตำรวจพบว่าผู้ที่เกี่ยวข้องมีอย่างน้อย 3 คนเป็นชาวเกาหลีใต้ทั้งหมด หนึ่งในนั้นหลบหนีกลับประเทศเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถูกตำรวจเกาหลีใต้จับกุมตัวได้เมื่อวันอาทิตย์ อีก 2 คนยังหลบหนี ตำรวจจาก 2 ประเทศเร่งตามล่าตัว ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของเทศกาลโคมไฟดอกบัวที่กรุงโซล และอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ